ครับผมเดี๋ยวมาดู Mazda 2 Mazda 2ตัว G นะ ปี 2022 เดี๋ยววันนี้จะให้มากับเสี่ยเป้ เดี๋ยวให้เสี่ยเป้ดู รายละเอียดภายในนะ คุยกับเสี่ยเป้ดูนะ เสี่ยเป้จะแนะนำนะครับเดี๋ยวเปิดประตู อ้าวเข้ามาปุ๊บก็ ปุ๊บจุดเด่นของคันนี้เรามาคุยเรื่องจุดเด่นกันว่ารถคันนี้มัน หนึ่งอะไรมั่งเสี่ย
พวงมาลัย
พวงมาลัยนะ <laughs> พวงมาลัยเป็นยังไงครับ
วุดเล่นพวงมาลัยตัวนี้เขาแต่งมามีครอบ
นี่คืออะไรเนี่ย
Kevlar ครับ
อ๋อมี Kevlar อย่างงาม
ครอบ Kevlar Kevlar
เงา งามเลย
Kevlar Kevlar Kevlar
นี่
คือเก็บถ้าจะเก็บแบบนี้ก็
เก็บหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
งาม
น่าจะ2-3 พันนะครับ
นี่คือจุดเด่นอันแรกนะ แล้วก็จุดเด่นที่สองเรื่องที่ว่าเกียร์ตรงไหนครับ
เกียร์มี microshift ครับ microshift ปรับได้
ไมก็ชิปตรงไหนครับ
บวกลบ นี่ครับเขาควายมันเนี่ยครับที่เขาเรียก
เขาควาย
ใช่เขาเรียกภาษารถนะครับ
นี่อ๋อ เขาควายหรือเขาควาย <laughs> เดี๋ยว
ใช่
โบเมนมาด่ากันเด้อ
อย่างเกียร์ก็จะไหมครับจะเป็น auto ได้ธรรมดาได้ครับ
ให้รีวิวอย่ามาด่ากันอ้าว ออโต้ได้ธรรมดาได้ D กับ
ใช่
M คือ
ใช่ D auto M manual
manual
ใช่ ถ้าเราเข้ามานะครับ
ปึ๊บ กี่ step มะ
นี่ครับ มันเป็นเกียร์หนึ่งหน้าจอจะเป็นเกียร์หนึ่งครับนี่
โบแม นว่าพุ่งเด้อ
หน้าจอจะเป็นเกียร์หนึ่ง
เมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะเกียร์หนึ่งนี่ไง
นี่สองเนี่ยจะขึ้น
นี่เหรอ
ใช่
อ๋อโยกมาทางนี้เมื่อกี้นี่นะ
ใช่
โอ้ลูกเล่นเยอะนะ
ใช่
อ๋อเอ้า เดี๋ยว ตอนนี้มันเขาเรียกว่าปีอะไรครับท่าน
ปี22ครับ
ปี 2022เป็นตัวอะไรมั่งตัวท็อปหรือ
ใช่ครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ
ท็อปสุดในปี
ใช่ 22
22 เลย
ใช่ครับ ของ Mazda 2
ของ Mazda 2 แล้วไม่เท่าไหร่นะคันนี้ครับ
ไมล์92,000 กิโล
92,000 กิโลก็โอ้ ก็ขนาดนี้สภาพก็สวยอยู่นะ
ใช่ครับ ไม่มีร่องรอยครับพวงมาลัยไม่มีขี้กาก
<laughs> ขี้กาก
ใช่
ขี้มือ
ใช่
ขี้กากนะมันอยู่ดาก
ใช่
เจ้าก็ไปนี่อะไรเชีย นี่เขาเรียก
อันนี้เป็นตัวบอก ความเร็วดิจิตอลครับ
มัน
มันจะขึ้นลงเองอัตโนมัติ
พูดง่ายๆก็คือว่าแสงมันจะสะท้อนเข้ามาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เราไม่ต้องละสายตาลงมา
โอ้นี่แหละคือจุดเด่น
ใช่ครับ
แสงมันจะส่องเข้า ตรงนี้นะ
ใช่
ส่องเข้าบาร์แล้วมันสะท้อนเราก็มอง
ใช่ครับ
นะมันแสงไม่เข้าตา
เราไม่ต้องละสายตาลงเพื่อ
ไม่ต้องละสายตา
มองตัวเลข
ทำเพื่อความปลอดภัยโอเค
ไม่ ใช่ครับ นี่ครับนี่ปุ่มก็ปรับได้เนี่ยจะดูอะไรเนี่ย
เฮ้ย ปุ่
ใช่เนี่ย FM
มปรับได้นี่ปรับที่ตรงนี้นะปรับที่ตรงนี้เอาหมุนครับปั๊บ
AM ใช่ นี่ครับ นี่ความบันเทิง Wi-Fi อะไรเนี่ย
นี่ ปรับที่ตรงนี้หมุนเอา
ใช่ครับสแกน
หมุนเอานะอ๋อนี่ลูกเล่นเยอะ
ใช่
ลูกเล่นเยอะ SRS คืออะไรครับท่าน แอร์แบ็กใช่ไหม
ใช่ครับแอร์แบ็ก
อันแป๊บนึงเด้อ เบาะงามบอกตรง
เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ
เดิมโรงงานเอาเลื่อนให้เนี่ย <laughs> ใส่
แล้ว
ปรับลงก็ได้ปั๊บเดี๋ยวจะดูข้างหลังเบาะข้างหลัง ไหมครับงาม งามแต่เจ้าโอ้งามงามเพดานก็สวยเนาะ
ใช่
งาม อึ๊บ เดี๋ยวนะ อ้าว ต่อเลยโอ้ยงาม ได้เคปลาแล้วก็ เขาเรียกว่า ใส่เกียร์ที่มือนี่ดึง
ใช่ไมโครชิป
ไมโครชิปภาษาอังกฤษ <laughs> ไมโครชิป
แจ service ครบ2
กุญแจ
ดอกนะครับ
มี 2 ดอก
ใช่
เอาไว้ให้เมียน้อยอันนึงเมียหลวงอันนึงบอก
ใช่ รถบ้านแท้นะครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวบอกราคาเสียเท่าไหร่ครับ
ราคาตั้งไว้
300,000เท่าไหร่นะ
จริงๆ
389,000นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าถ้ามาใครที่ดูผ่านช่องชัชภูมิ ลุงน้อยบอกว่าเดี๋ยวลดให้พิเศษนะ
ใช่
ลดให้พิเศษนะ
ใช่แล้ว
389,000 นะ
ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัย
ฟรีจัดฟรีโอนฟรีการประกันภัยโอ้หลายอย่างนะมาออกรถที่นี่แล้วก็ เรียกอะไร กินข้าวก็ฟรีอีก
ใช่
มาซื้อรถคันเดียว มา10 คนเลี้ยงทั้ง10 คนเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้มีที่ไหนอ่ะลืมดีอีกอย่างหนึ่งซื้อรถที่นี่ก็รับประกันเครื่องยนต์1 ปี
ใช่ครับหรือ 20,000 กิโล
นี่ หรือ20,000 กิโลนะคำนวณมาแล้ว <laughs> อยู่ประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเลยประกันไปซ่อมเอาเอง
ใช่ครับ
<laughs> ส่วนมากไม่ค่อยมีนะเสีย
ใช่ครับอันนี้เป็นการแถมจากเต็นท์เองครับ
แถมเต็นเอง
เรามั่นใจเราถึงกล้ารับประกัน
ใช่
เพราะเราซื้อรถเองทุกคัน
มั่นใจ ซื้อรถไปคัดวิ่ง 4-5 จังหวัดนะรถคันเดียวนะ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้ก็ไม่เอา
ใช่ครับแอร์เย็นไม่มีตันครับ
เสีย โอ้ยแอร์เย็นแอร์เย็น
ใช่ครับแอร์
มีประหลอดวัดไหมครับท่านเสีย
ลมโฟมันจะดีครับ
ฮะมีประหลอดวัดไหม
โอ้พอดีเมียไม่ได้เป็นพยาบาลครับ
<laughs> เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมบอกอ่ะ จังใดผมจีฮู้ว่ามันเย็นบ่เย็นครับ <laughs> สงสัยต้องซื้อประหลอดมาวัดแล้วท่านผู้ชมเอาละ ขายอยู่ 389,000นะ 389,000ก็
ใช่
ใครที่ดูผ่านช่องเฮียภูมิก็มาได้
แล้ว ตัวนี้เป็นสีใหม่นะสีเทานมนะ
อุ้ย ลืมบอกเรื่องสีนะเขาเรียกว่าสีลัมโบกินี่ไหม
ใช่สีใหม่เทานม
นี่ จะว่า
เฉดแลมโบกินี่นั่นแหละที่เขาเรียกกันง่าย
เขาเรียก จะว่าขาวก็ไม่ขาว จะว่าเทาก็ไม่เทา
ๆใช่
มันก็เทาแหละเนาะแต่ผสมสีกันได้ออกมาเป็นสีนี้เอาละ เดี๋ยวผมจะออกไปถ่ายอึ๊บ สุดท้ายนะ ปึ๊บแล้วอ้าว รอบคันรอบคัน รอบคันนะท้าย สวยกิฟเลยนะสวยกิฟเลยใน Skyactiv ตัวท็อปสุดในปี 2022 นะครับโอ้ยงามแต่เจ้า ยางก็เหลือๆนะยางเหลือได้อยู่นะ ไฟโอ้โห โอ้ยไฟโคตรสว่างเลยโอเคโอ้ได้ทรงหมดเลยงามนะในราคานี้ก่อนหน้านั้นนะมีตัว G สีแดงนะ ขายไปแล้วนะแล้วก็ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะสีแดงนะขายไปแล้วยังขายแล้วก็รอลูกค้ามารับอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ลองมาดูนะสวยจริงๆนะมีรถเก่ามาแลกรถใหม่มีรถกระบะอยากได้รถเก๋งก็เข้ามาได้เลยนะหรือว่าจะมีมอไซค์บิ๊กไบค์ก็เอามาเรามาคุยดู นะคุยกับเต็นท์ลุงน้อยเอาละใครสนใจก็ถ้ามาที่ช่องชัยภูมิมาซื้อผ่านช่องชัยภูมิก็เดี๋ยวลดให้พิเศษเลยนะ ลุงน้อยบอกว่าอย่างนั้นนะ ยังมีอีกหลายรุ่นหลายแนวหลายคันนะ เอาละอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามแล้วมันจะมีรถมาใหม่เข้ามาก็ท่านก็ ปั๊บมีเวลาก็ถ่ายท่านได้ดูเอาละ มันจะ5 โมงแล้วไปแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามที่รับชม